สวัสดีจ้าพี่น้องมาพามาหักหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องจ้า พูดนะ เอาได้บ่บ่ได้เอามีดมาจิ้มเนาะโอ๊ยเดี๋ยวเอามีดมาจิ้มที่หลัง อืมพูดนะหน่อแดงแดง อืม หน่อแดงแดงมาเอาที่หลังจิ้มยังบ่ได้เอาหักบ่ได้เลย พูดนะหน่อแดงแดงเพิ่นพุ่นเอ้ยสีชมพูเนาะ แม่นเบิดพี่น้องนี่ เดี๋ยวค่อยไปเอามีดมาจิ้มก่อนเด้อ อืม อืม อืมคือฝนสิตกนี่อีแม่ข่อยเอ้ย อืม กำลังพอดีพอดีพี่น้องนี่ อืม ฟ้าวหักก่อนพี่น้อง อืม อืม หน่อแดงๆขอสิกิ้มออกอืม จังฝนสิลิ้นนี่พี่น้องจ้า โอ้ยลิ้นอีหลีหั่นล่ะลิ้นโลด เด้อพี่น้องหักหน่อไม้ฝรั่งน้ำกันอีกจ้ะ หักไปบ้านเหรอ บ่อื้อดอกตะพูมากินมาเอา นอน ขอสิบ่กินแล้วย่านขอเสียเวลาพุ่นพี่น้องมีแต่นอนมุกมุก เพราะว่าฝนสิลิ้น มีอยู่ผู้หนึงหั่นละเพิ่นสิเอาอยู่หั่นละก็เลยหัก <laughs> อืม หมู่แม่ป้าเพิ่นสิเอา หักไปเพื่อเพิ่นนำ อืม อืม หน่อแดงๆ ตัวหน่อใหญ่ๆ โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องจ้ะ อดใจไม่ไหว นะ มีแตะนอมุกมุกทั้งนั้นเลยพี่น้อง อืม คุณ ผู้ใดบ่มาเอางวดนี้เสียใจ <laughs> หักไปบ้านนะ มีแตะนอมุกมุกอีแม่เอ้ย อ่อนซ้อน อืม อืม มีแต่หนอมุกมุก ขาวๆทั้งนั้นเลย ป้านี่ นะ อืม ปุ่น อ่อนซ้อนมีแต่หนออวบๆมาเอาเด้อหักเมียบ้านให้อ่ะ หน่อไม้ฟรี ผักบุ้งฟรี เหยียบลงไป อ่อนซ้อนพี่น้องจ้า คุณน่ะ พุ่นอยู่ในในพุ่นก็มีหลายโพด แต่เพิ่นหกน้ำเขาบ่เข้า อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน นะ โอ้ย ระเบิง พี่น้องจ้า เดี๋ยวขอเอามีดตัดเอา มีดนิดมาแอวอยู่นี่ คุณน่ะ นอนหนึ่ง คุณ อ่อนซ้อนบ่พี่น้องบ่ละ โอ้ยตะนอมุกมุก อ่อนซ้อน โอ้ย มุกมุกทั้งนั้นเลย คุณเบิ่งล่ำเพิ่นโลดพี่น้องล่ำเพิ่นตายแล้วเนาะพี่ มีแต่ล่ำใหญ่ๆเนาะ นอเพิ่นก็ใหญ่แล้วบัดนี้เพิ่นเกิด ขึ้นมาใหม่ อืม คุณแต่ล่ำใหญ่ๆ พุ่น พี่โทพี่ทังพี่ทังพี่โท พุ่น พุ่นนะ ลำเพิ่นใหญ่พี่น้องหน่อเพิ่นก็ใหญ่เพิ่นออกมาใหม่ อ๋อ อืม ซ้อน ฝนตกลิ้น พุ่น หัวตะออกตกแดงๆกับแม่น เอา หามีดก่อนพี่น้องจ๋า อืม อันนี้เอาบ่ได้ก็เอามีดแล้วมากีมเอา <laughs> มีดขัดหลังพร้อม <laughs> อืม ผู้ลางคนเขาเจ้าก็มักกิน เป็นอัน นั่นเนาะเป็นต้นเป็นใบเนาะพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนเพิ่นก็มักจังซี่ คือข่อยเราก็มักเป็นนอๆนั่นล่ะ มักบ่คือกันนี่เห็นบ่นี่ อืม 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 มักบ่คือกัน อืม อืม อ่อนซ้อนพี่น้องคุณ แม่นเบิดแล้วคุณ หมุนหาหนอยังไง อืม อืม หักโปะ อืม อืม พุ่นน่ะคันเพิ่นแก่เพิ่นสิโปะโลดอันนี้ อืม ตันดีดีเด้พี่น้องซ้ำนี่นะกำลังตันดีขนาดเลยนี่ คันสูงๆหัน โกนๆต้มแป๊บเดียวก็เน่าเอ้ยก็เน่าหมดว่าก็เปื่อย บ่ผิด ว่ามันเน่าเปื่อย แต่อันนี้มันตันนี่นะ ต้มโดนๆก็ได้ อืมตันดี นอจังสินะตันดีคัก อืม อืม น่ะเห็นบ่คันเพิ่นสูงน่ะเพิ่นสิโกน อืม อืม อันนี้มักเลยจังสิ จะนอนอ้วนอวบๆ อืม ไปเอาทางพุ่นก่อน ว่าสิบ่เอาดอกมียอดเหรอมือไปเศร้าใส่ อืม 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 โอ้ย อันก็เหนียวเหนียว ตันหักเปาะ โอ้ยอันซ่อน มีแต่นอมุกมุก อืม ง่ายง่าย อวบ เปาะเปาะ ฟังเสียงนกพี่น้องจ้ะ ข่อยก็มากับนกอีกแล้วมื้อนี้ มากับนกอีกแล้ว อืม อืมแม่น ตายสิเบิ่ง กำลังการต้านนี่ เนาะ กำลังพอดีกิน หักไว้แล้วก็ไล่ตาเนาะพี่น้องจ้ะ นอแดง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 มิตรว่าแดงแดงสีชมพู เบิ่งพร้อมอื้อ หน่อไม้ฝรั่งเอิ้นแต่ขอเอิ้นหน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่ง เปลี่ยนชื่อ หน่อไม้ฝรั่งส้ม อืม คือหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละเนาะ คุณนะ คืออีหลีเด้พี่น้อง คิดแต่ว่าเพิ่นส้ม กองไว้พุ่น มาเอาเด้อมือนี่ กูอยากได้ กูสั่งก่อนหมู่ อืม โอ้ย ถือใจอันนั้นเป็นยังเรา ผู้เพิ่นสิมาเอามือนี่เพิ่นแฮงมักจังซี่ล่ะนี่ อืม งามคักเนาะ ไปเบิกพี่น้องจ้า อ่อนซ้อน หาบเมียบ่ละมื้อนี้ยายเม่ ยายเม่สิหาบหน่อไม้ฝรั่งเมียมื้อนี้ล่ะ เฮ้อ วัดนอนนี่สุเบิ่งพี่น้องพุ่น สิบ่คือจังได้ หน่อไม้ฝรั่งคักๆเด้นี่ อือ อืม พูดอ่ะ จกเอาที่ขี้ตมพุ่น <laughs> พูดอ่ะมันลำใหญ่เนาะมันก็ออกนอใหญ่พุ่นข้างในพุ่นแห้งหลายคัก พุ่นน่ะแล้วมึงเนี่ย โอ้ย พี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้องฝนตกลิ้นใส่ ออกไล่ๆแล้วเนาะ กล้องก็ดี โอ้ จักไม้หักจักหน่อไม้หัก อืม อืม เปาะ หน่อบ่ใหญ่ปานใดมองนี้ อืม ผ้าหักทุกรุ่นทุกแบบพี่น้องจ๋า อืม อืม หักทุกรุ่นทุกแบบ บางทีหมู่เขามาเอาบ่เบิดเขาก็ อันแช่แข็งไว้พี่น้องลวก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 น้ำแช่แข็งไว้กิน หมู่เขาเจ้ามาเอาไปบ่เบิดก็ได้เนาะ ก็เอาไปทอดเพิ่นกินหั่นละ เขาก็ลวก แช่ไว้ได้กิน ไปหาหมู่หาพวกทางอื่นทางเมืองอื่นก็เอาไปนำผู้เขาเจ้าบ่ได้ไปหาผู้คนบ่รู้จักเนาะ บ่ได้แพงนี่แนวอยู่แนวกินพี่น้องข่อยนะขอให้มี ปันหมู่ปันพวกกิน สองนอนนี่เด้อพี่น้อง พุ่นน่ะมันกันหน่อไม้ฝรั่งตัวนี้มันสิเป็นผักบุ้งฝรั่งซะบ่นี่อืม อืม ขาวๆอวบๆปุ่นอันนี้ ต้องแข้งเข้าไป อืม ขึ้นแดงๆไอ้กินชมพู แม่นเบิดกองไว้ อุ้ยปลานี่อลังการพี่น้องจ้ะ อลังการพูนนะ พูน พูน หมุนก็ไม่ได้หมุนกับแม่นเบิดปลานี่ ก่อยพาพวกเจ้าไปป่าไม่เลยพี่น้องจ้ะผักบุ้งมันออกหลายแล้วเนาะ อืม ดูคุณ เดี๋ยวนอขาวๆ อ่ะหมุนไปน้ำกันพี่น้อง โอ้ยมีดกว่าไปเฮียทั้งใดเนาะบาทนี่ ตาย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 เฮ็ดมีดเฮียทั้งใดเนาะบาทนี่ อีกแล้วเด้อมีดนี่ อืมนอน อืมอืม อืมนี่นอนนึงเดี๋ยวหามีดกัน เฮ็ดมีดเฮียทั้งใดบุ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วมีดเฮีย อืม อืม ก็จะจิ้มอ๋อ นอขาวเพิ่นดอกบ่มันหยังดอก อืม เพิ่นน่ะ อืม พาจิ้มเอานอกจักน้อยพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะนอสีชมพู อืมแล้วก็เฮียอีกตรงมีด อืม โอ้ปลานี่มีแต่นออ้วนๆอวบๆพี่น้องเอ้ย ผ้าจิ้มเอานอน นอแดงๆพี่น้องจ้ะ นี่ตะวันนอแดงๆนั่นแหละ นอสีชมพู <laughs> เราผิดอยู่เรื่อย มื้อนี้เองอากาศบ่ค่อยดีปานใดเด้พี่น้องจ้านี่ มัน อากาศบ่ค่อยดีขอหันมา ว่าเพิ่นอัน โทรมามีหน่อไม้บ่อยู่เฮียนว่าซั่นโอ้ย สดๆว่าซั่นบ่มีแล้วหั่นดอก เลยออกมา หมู่แม่ป้าเพิ่นสิมาเอา โอ้ ก็เลยออกมาหัก เจ้าของก็ได้คลิปนำเนาะพี่น้องเว้าแล้วก็เว้าอีก ขอยบ่ได้ค้านเด้ ข้อยก็ได้คลิปไปพร้อมเทิงข้อยก็ อยากออกบ้านข้อยบ่อยากนั่งอยู่แต่บ้าน <laughs> เวียกเฮ็ดงานมาแล้วมานั่งอยู่แต่เรือน บ่อยากอยู่ อืม สีชมพู คุณสาซื้อมีดดวงไม้ให้ได้นี่พี่น้อง น้อยๆให้มัน จิ้มแล้วมันหัก เอาอย่างดีโลดแล้วว่า อ่อนซ่อนเราเห็นแล้วคือสิอ่อนซ่อนเนาะ เพิ่นก็มักกินอันนอซ้ำนี่แหละคือกันละกับอันยายเมธน่ะ หมู่แม่ป้านะผู้เพิ่นสิมาเอาพี่น้องจะว่าข่อยมาลุยป่านี่แหละ มันออกซ่ากว่าหมู่อยู่ป่านี่นะ เพิ่นกินบ่คือกันเนาะผู้ลางคนมันก็มัก ยาวๆบางคนก็มักสั้นๆคือกันพุ่น ป้าหมุนกันบ่ไหวแล้ว อืม อืม มักนอยาวก็เอานอยาวมักนอสั้นเอานอสั้น บ่แม่นว่าข่อยมาหักไปตะพืดตะพืดที่พี่น้องเพิ่นบ่สั่งเออเอานอสูงเด้อ ข่อยจังหักเด้นอสูง ข่อยบ่เอาเด้อนอยาวข่อยก็บ่ไปหักเด้ ข่อยเอาตาม ผู้เพิ่นกิน นึงข่อยก็บ่ได้หักบ่ได้หักไปขายพี่น้องข่อยหักไปสู่เขาเจ้ากินฟรีข่อยก็ได้คลิปพร้อม คันเพิ่นให้มันเงินค่าข้าวต้มขนม อันอีหลา นั่งน้อยข่อย ก็กินบ่ได้เนาะน้ำใจเพิ่นให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาสินะพี่น้องจ๋า ข่อยก็ได้คลิปไปนำจังซี่เนาะ เออ นี่ กิโมโนแดงน้ำ อืม ขอ เพิ่นสั่งว่าเพิ่นเอา หน่อต่ำ ข้อยก็หักหน่อต่ำ ผู้ลางคนเพิ่นเอาหน่อสูงข้อยก็จังหักหน่อสูงไปเพิ่นจังซี่นะพี่น้องจ๋า แล้วก็ข้อยก็บ่ได้หักไปขายจ้อย บ่ได้ว่าเอาไปซื้อไปขาย หักไปเพิ่น เพราะว่าข้อยก็ได้ คือเขาเว้าหั่นล่ะ อืม อืม อืมเห็นบ่ อืม อืม เห็นบ่ฝนตกข้อยก็มาได้มื้อนี้ รับปากเพิ่นแล้วหั้นนะ บ่เห็นสัตว์เนาะพี่น้องให้ฝนตกฟ้าวเด้ อืม เพิ่นคือสิถือใจเพิ่นคักเนาะนี่ เพิ่นเฮ็ดอาหารฝรั่งเนาะทั้งแม่ป้าข้อยเพิ่นก็เฮ็ดแต่เพิ่นข้อยบ่รู้พี่น้องเว้าอีกก่อน ข้อยบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินข้อยเคยไปกินเทื่อนึงแซ่บๆ อืม ข้อยเคยกินนำเพิ่นเทื่อนึงแซ่บแหม ส้มก็บ่ส้มแห้งนองสินะ เพิ่นก็กินคือข่อยนั่นล่ะแม่ป้าหน่อยาวเพิ่นก็บ่ปานใด ลางเทื่อเพิ่นก็กินอยู่หน่อยาว อืม แซ่บเขาเจ้าเฮ็ดนะ ฝรั่งลางคนเพิ่นก็กินเนาะลางคนเขาเจ้าก็บ่กินเด้ อืม ฝนซ่อน ฝนตกแล้ว ตกแห้งเขาแห้งเขาแล้ว อืม มีแต่หน่อมุกมุก นอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกน้ำใจทุกไลค์ทุกแชร์ กดติดตามจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ สิพ่อแล้วพี่น้องได้หลายสมควรแล้ว อืม นี่เดี๋ยวไปเห็นนอนแดงๆนี่อยู่ พอแล้วล่ะจ้ะ ข่อยบ่อยากงวกมาเลยงวกมาแล้วมาพออีกแล้วอือ ข่อยบ่อยากงวกมาเลยพี่น้องจ้ะ ข่อยก็บ่อยากงวกมาเลย <laughs> ยังขุดแฮง คุณนะ ตัวนอนอ้วน เศร้างวกแล้วบัดนี้ อืม เศร้างวกแล้ว โซ เอาก้อนพี่น้องว่าสินี่เราก็ย่างมากกว่าสิเหยียบเพื่อนแม่คุณนะ อือ คุณนะ เหยียบเพื่อนนะ ตัดเอาก้อนคุณนะ อืม พี่น้องได้หลายพอสมควรอยู่จ้ะคุณ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่พอแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ